โดนแน่โดนแน่หนีหนีก่อน
ไปรับอาหารไป
โบกโบกที่โบกโบก
เอ้ย
ใช่ของเราไหม
ทางนี้ทางใช่ใช่ใช่
โหคลื่น
มาแล้วเต็มโต๊ะเลย
คลื่นมาแล้วเชียว
นี่รับอาหารด้วย
มามามาตกตกนั่ง
เอ็นอะไรนะ
ปั๊บ
เอ็นเอ็นโอ นี่อะไรอร่อย
ป้ามานั่งนี่
นี่นะของหนูทอดมันกุ้ง
ของหนูเหรอ
นี่หนูนั่งข้างป้าหนูลูก
ใช่ป่ะ โยไปนั่งข้างป้าท่านไป
ไปตรงกันข้ามแม่เนี่ย
ห่อหมกทะเล
ซูชิปลาเนื้ออ่อน
ปั๊บ
ปลาเนื้ออ่อน อ๋อสองชุดเลยเหรอตอนนี้
หนึ่งแถมหนึ่งวะเนี่ย
เฮ้ย
หนึ่งแถมหนึ่งอีกแล้วโอ้ยเดชาซื้อกันไหนมีแต่ของถูก
เอาไม่รู้ทำไมมัน
แต่ราคาแพงกว่ากันก็ทำไมมาสอง
ครับ
เออ
แล้วทำไมมาสองอ่ะ
ไม่เป็นไรสองก็กินสอง
เอามาสองเอาสองโอ้ข้าวสองถุงเลย ว้าว
ปั๊บ
ซูชิ ซูชิมันไม่ใช่มาเป็นน้ำกะทิ
เดี๋ยวไป
อันนี้ยำ
ออกไปนั่งนู่นรถลูก
เอาหมดแล้วแล้วไม่ เห็นไหมมันถนนมันไม่ใช่ที่
ใช่ไหมน่ะ
ใช่ว่าใช่ก็กินละ มาแล้วก็กินละ
ไม่ไม่ใช่
เอาเลยมาแล้วก็ซัดหมดละ
ไม่คนอื่นเขารอ
อันนั้นเราสั่งเราไม่ได้สั่งชู
คลื่นมา
แม่
อันนี้มัน
เลย
นี่มันไม่ใช่ชูชี
มันไม่ใช่ชูช
อ้าวนี่ทอดดีกว่า
ี
มันแบบทอดนะ
ไม่ใช่ซูชิ
เอา
ซูชิต้องเป็นกะทิ ใช่
สีแดงๆ
อันนี้ทอดปลาเนื้ออ่อนทอดอย่าเพิ่งกิน
อย่าเพิ่งเอาไป
ทำอะไรนะ
ไม่เดี๋ยวถามน้อง
ลองก่อน
แม่ระวังน้ำ
เดี๋ยวลองก่อนอันนี้
เอาลูกข้าวลูก
สั่งปะ
สั่ง
อันนี้นะสั่ง
สั่งไม่สั่งก็กินละอันนี้
อันนั้นน่ะสั่งไม่คิดถึงเวลา
วางไว้แถวนั้น
เดชาสั่ง อันนี้อย่าเพิ่งเนาะ
ไม่รู้
มาเอาแล้วน้องมาเอาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ไม่ใช่
เอาไม่ได้ดูใช่ไหม
ไม่เขาเขาไม่เขาไม่นั่น
ไม่เดี๋ยวบอกน้องมัน เดี๋ยว
ไม่รู้
ปั๊บครับป้ากุ้งเอาของปั๊บเอาออกกระเป๋าป้าน่ะปั๊บขยับมานั่งนี้ขยับมาตรงนี้
แต่จะมาตรงไหน
เออ
ราราวะ
กินฟรีนะเว้ยเนี่ย
กินฟรีอะไร
ขาดอะไรนะต้มยำเหรอ ต้ม
พูดอะไร
ต้มโค้งต้มโค้ง เอ้ยอะไรนะปวดแตกอะไรนะ
แต่ถ้าจุ่มถ้าจุ่มน้ำหวานจะอร่อยกว่านะ
ทะเลทะเล ไซส์ใหญ่ๆไซส์ใหญ่
น้ำหวานอยู่ในรถเราคนหนึ่ง
ๆยกไปโน่นเหรอ
ข้างตา เอ้ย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 
ตักข้าวเถอะลูก
อะไรเนี่ยมันใส่นี่มาเลยเห
ที่เลย
เอาให้คุณตาลูกให้คุณตา
รอ
โบกมือกวักควักมือเนี่ย
แม่ครับเอาน้ำหวาน
อ่ะวางข้าว
นั่นไงนั่นไง นั่นไงมายังเคลี้ยงเลย
อ่ะมาเอาไป
บอแมนบอแมน
เอาไปคืนป้า คืน คืนค่ะ
น้องไม่ได้สั่งอันนี้
ถ้าเป็น
สั่งชูชีนะอันนี้ไม่ไม่น่าจะใช่
เราสั่งสองอันนี้มันสองจาน
แล้วสั่ง
แล้วสั่งจานเดียว
ไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งปลาเนื้ออ่อนทอด
ลองเช็คใช่ไหม
สั่งสั่งจูสั่งจูชีปลาเนื้ออ่อน
อ่า
ลองแยกให้พี่หน่อย
โอ้ยนี่จบเลย
อ้า เอาน้ำ
อะไรนะ เพิ่มรายการได้ไหม ก็เพิ่มเด็ก อันนี้ไปวางไง
อันนี้ไปวางไง
แต่น่ากินห้าม
แต่ถ้า
แต่ถ้าว่าชูชียังไม่ได้ทำก็ เอานี้มาก็ได้มั้ง
เออให้เขาไปเช็คก่อน
ไม่มีโต๊ะอื่นสั่งใช่ปะ
ไม่เออไม่มีโต๊ะอื่นใช่ไหมถ้างั้นก็มาเลยก็ได้กลัวว่าเป็นของโต๊ะอื่น
เออเอามาเลยครับเอามาเลย กลัวเขารอเอามาเลยเอามาเลย
ไม่มีใช่ไหมโอเคโอเคถ้างั้นก็มา
พี่กลัวว่าเป็นโต๊ะอื่นเฉย
อ่าโต๊ะอื่นเดี๋ยวเขาจะแบบโอ้ยสั่งแล้วไม่ได้อะไรอย่างนี้ไง
งั้นจัดซะ
ๆอืม ไม่มีชูชีก็ว่าไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้กุ้งตัวใหญ่แท้
เอา
กี้ โอ้โหไซส์นี้เลย
อาวุธหนักอาวุธหนัก
กี้ กี้ครับ
โน่นใช้หลานเธอโน่น นู่น แลบขวา พี่แพ้มาตรงนี้ตัว ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวเดียวตัวเดียว
ไปไหน
เออพี่มีนตัวหนึ่งมีน
มันจานมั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 น
มืด
เพื่อนด้วย
โอ้ย
เราจะกินอันเนี้ย
เอาสิ
จะไปไหนล่ะ
อะไร
อ่าอย่างนี้อย่างนี้สมราคาตัว น่ากินหน่อย
ไซส์มันใหญ่เนาะ
อืม
จ้า
ยัง มันภาคไทยไอ้ไม่ใช่มันมันซับไทย
เอายำหน่อยคุณกุ้ง
ไหนเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยังกุ้งอ่ะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือใหญ่ยำนี่
น้ำ
ฮะ อะไรนะ
อันนี้หอยอยู่นี่อันนี้เครื่องยำอยู่นี่ต้องย้ายตัวนี้มาตัวนี้
เมื่อกี้ว่าอย่าย้าย แล้วนี่คืออะไร
อันนั้นคือกุ้ง
แล้วเมนูจานนี้เขาเรียกว่าอะไร
เอ่อยำมัจฉา
วังมัจฉา สาวมัจฉา
อ่า
มัจฉาไม่ได้แปลว่าปลาเหรอ
ก็แปลว่าปลาคือปลาหมึกไงมีปลาหมึกอยู่ก็
ชาเขียว
signature เขา
ผ่านอืม <laughs>
อืม
ปลาอะไรก็ปลากุ้งไง
ปลากุ้งนะลุง
มีแต่ปลากุ้ง
หมายถึงปลากุ้งนี่
ตักในมะพร้าวมาให้กินหน่อย ทอดมันหนึ่งชิ้น
อ่ะฮะ
การป่วย
วางตัก โอ้ ใจเย็น
เอาแม่เอาเบียร์มาเสิร์ฟให้เอาบอก เออ ลืมบอก
ๆโนสเปซ
น้ำจิ้มราดเลย
อืมทางแม่
หึทำไม
เออครับครับ
อืม เอาหัวหรือตัวก่อนดี
ต้องเปิดอะไรดู
ป้าบอกข้าวไหม อืม
เออ หยิบไปให้ตากับยายด้วยคนละตัว
น้ำจิ้ม
เพชร น้อง
นี่ไงลูกซีฟู้ดนี่ใช่เหรอ
นี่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 น้ำจิ้มมันอ๋อน้ำจิ้มทอดมันอยู่กับน้องเอาราดเลย แม่เอาราดให้น้องให้ โอเค
ความหวังว่าทุกสิ่งในวันนี้จะดีกว่าที่เป็นมาเมื่อวัน แต่กับฉันคงยาก ฉันชื่ออีฟ แต่ต้อง
ตามหลัง
ครอบครัวฉัน ตระกูลครู
ครูซ
แบบสัตว์แบบถ้าถามยื่นแบบนี้แล้วยังเดาไม่ออก พวกเราเป็นถ้ำ พวกเราใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในถ้ำ ความมืด คืนแล้วคืนเล่า วันแล้ววันเล่า ใช่ บ้านแสน
มีถังให้เทขยะ
เมื่อเราอยู่นอกถ้ำนั่นคือ
ไม่มี
ต้องดิ้นรนหาอาหาร
อะไร
มีถุงอยู่ ถุงใส่ขยะ
ส่วนฉันเองก็ต้องดิ้นรน ตอนนี้เหลือแต่พวกเรา จริงๆก็เคยมีเพื่อนบ้านนะเออพวกกอนโดนแมมมอธกินไปแล้วพวกฮอก ก็โดนงูเหลือมตาย พวกเอิร์ฟก็โดนงูกัดตายพวกดรอก เจอไข้หวัด ส่วนตระกูลครูดซึ่งคือพวกเรา ที่ตระกูลครูดยังรอดก็เพราะพ่อฉัน พ่อแข็งแกร่ง เคร่งครัดในกฎ ทุกกฎที่วาดไว้บนผนังของมันเป็นสิ่งแย่อยากรู้อยากเห็นแย่ออกจากถ้ำตอนกลางคืนก็แย่รวมแล้วอะไรที่น่าสนุกมันก็แย่ไปหมด ขอต้อนรับสู่โลกของฉัน แต่นี่
แบ่งสิคะ
เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดพลิกผันยังไม่ทันตั้งตัว
เหมือนที่ทะเลเลย
ที่ไหน
เหมือนที่ทะเลเลย
โอเค
พวกเรากำลังจะถึงกาลอวสาน และไม่มีกฎข้อใดบนปากถ้ำที่รับมือฉันได้